พี่น้องครับชมพระนางพญานะครับ จะสังเกตว่ามีหลายสีเห็นไหมครับ อย่างนี้เรียกว่าสีผ่านนะครับพี่น้องครับเรียกว่าสีผ่าน คือมีสองสีในองค์เดียว สีของพระนางพญาเกิดจากการเผา นะครับเกินเผานะครับพอกดแม่พิมพ์เสร็จก็เข้าเตาเผามีการเผานะครับ เหมือนพระซุ้มกอนะพี่น้องครับ นี่ครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะเจอก็คือรอยปาดข้างๆนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ รอยปาดและรอยครูดเม็ดมวลสารนะครับแล้วก็หลังที่เป็นตะปุ่มตะป่ำ รอยลายนิ้วมือรอยขอบปิ้นเหล่านี้แหละครับนี่คือเอกลักษณ์ของพระนางพญานะครับ อย่างองค์นี้ก็จะเป็นสีอิฐนะฮะบางทีก็จะเรียกสีอิฐบางทีก็จะเรียกสีแดงแล้วแต่นะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะแบบนี้เรียกว่าเข่าโค้งครับนี่คือเส้นเข่าโค้งพี่น้องครับนี่ฮะ นี่ก็จะมี รอยปาดรอยครูดเม็ดมวลสารเช่นเดียวกันพี่น้องครับนี่ครับ หลังก็ต้องมีตะปุ่มตะป่ำนะครับมีการ รอยลายนิ้วมือนะครับแล้วก็มีขอบปิ้นพี่น้องครับนี่ฮะ นี่ องค์ต่อมานะครับก็จะเป็นอะไรครับก็จะเป็น เนื้อออกเป็นหินลับมีดองค์นี้จะสวยมากนะครับพี่น้องครับ เนื้อหินลับมีดนี่ก็ถือว่าเป็นพระนางพญานะครับที่ จะมีเนื้อแกร่งมากนะครับ เกิดจากการเผานะครับเนื้อองค์สีนี้จะมีการเซตการหดตัวเนื้อจะแกร่งนะครับพี่น้องครับสวยงามมากๆครับผม นี่ฮะสวยมากๆครับพิมพ์เข่าโค้งนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ พิมพ์เข่าตรง สีก็จะออกเป็นสีแบบไพลแห้งเห็นไหมครับ เข่าตรงเอกลักษณ์ก็คือท้องจะป่องเห็นไหมครับท้องจะป่องและมีเส้นเข่าตรงตรงนี้เห็นไหมครับ เกศจะตรงเห็นไหมครับนี่ครับเกศจะเป็นเกศบตูมขึ้นไปตรงๆนะครับเกศเปลวเพลิงนะฮะ นี่ครับมีรอยครูดเม็ดมวลสารข้างๆนะครับแล้วก็หลังก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ มีลายนิ้วมือนะครับนี่เอกลักษณ์นะครับผม นี่ครับ องค์นี้ก็จะเป็นอะไรครับก็จะเป็น ลักษณะของพิมพ์เข่าตรงเช่นเดียวกันเห็นไหมครับเนื้อ องค์นี้จะออกเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะออกไปทาง เหลืองนะครับเนื้อค่อนข้างเหลืองนะครับ ก็ท้องป่องเห็นไหมครับมีเส้นเข่าตรงนะฮะ มีรอยครูดเม็ดมวลสารนะครับ หลังนะครับมีลักษณะของเม็ดผดนะครับมีรอยนิ้วมือโบราณนะครับ นี่ครับนี่คือข้าง อันนี้คือพุทธศิลป์คร่าวๆนะครับของพระนางพญานะครับ พระที่ถือว่าเป็นเจ้าภาคีเบญจภาคีนะครับของเมือง พิษณุโลกนะพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ครับผม